สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ paelekปลวกน้อยต่างแดนตอนนี้นั่งอยู่ในร้านนะคะ ตอนนี้ไม่มีลูกค้าแล้วทุกคนก็เลยอยากจะมาลงคลิปวิดีโอให้กับทุกๆคนได้ดูกัน หลังจากที่หายไปนานมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้เป้ค่อนข้างที่จะยุ่งมากเลยในเรื่องของร้านนวดนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอากาศหนาว แล้วก็ลูกค้าเยอะมากค่ะ แล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบคนเขาเริ่มมานวด แต่วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงร้านนวด หรือว่าไม่ได้มาพูดถึงอะไรเกี่ยวกับร้านนวดเลยนะทุกคน แต่อยากจะมาแนะนำสกินแคร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะเผื่อจะได้ไปหาซื้อมาใช้กันอะไรแบบนี้เนาะออกตัวก่อนนะทุกคนว่าคลิปวิดีโอนี้เป้ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรืออะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าในชีวิตประจำวันเป้เนี่ยเป้กินเป้ใช้แบบนี้เลย เห็นว่ามันดีแหละทุกคนก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ดูกันนะ ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าตอนนี้อายุเป้ก็เข้า สามสิบเก้า แล้วนะทุกคน คือด้วยหน้าตาผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มไปตามวัยอะทุกคน แต่ว่าเป้มีวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะทุกคน ในทุกๆวันค่ะทุกคนเป้จะตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยก็คือจะดื่มน้ำแล้วก็จะดื่มคอลลาเจนก่อนเลยนะคะ คอลลาเจนที่เป้ดื่มตอนนี้นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะทุกคนนี่สมัยก่อนนี้ที่เป้เคยมาทำรีวิวให้ดูนะทุกคนมันเป็นของ ดี เอ็ม ใช่ปะแต่อันนี้มันเป็นของ Rossmann นะคะ แต่ว่า packaging อะไรต่างๆเนี่ยคือค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆเลยค่ะ แต่ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจน ห้าพัน บวกไฮยาลูรอนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เปิดออกมาเนี่ยค่ะ นี่ค่อนข้างที่จะเหมือนหน้าตาคล้ายกันมากๆเลยนะ กับของ ดี เอ็ม ที่เป้เคยกินนะ แล้วก็เป็นหลอดแบบนี้ค่ะ ในหนึ่งกล่องนะ บรรจุ ยี่สิบ หลอดนะคะ ก็คือเหมือนกันเดะเลยเอาง่ายๆ ส่วนราคาตอนนี้นะคะ สมัยก่อนที่เป้เริ่มกินคอลลาเจนแบบนี้นะ เมื่อก่อนนี้มันอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยูโรใช่ปะ แต่ตอนนี้ที่ ดี เอ็ม อ่ะ ราคามัน drop ลงเหลือประมาณ สิบแปด ยูโร แต่ว่าตัวนี้ที่เป้ซื้อมานะคะ ตัวนี้ซื้อมาจาก Rossmann นะ ประมาณ สิบเก้า ยูโรนะ สิบเก้า กว่าๆ ไม่ถึง ยี่สิบ ยูโร คราวนี้หลอดมันหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ เห็นปะ เห็นชัดๆเลย คือเหมือนหน้าตาเหมือนกันมาก packaging เหมือนกันมาก ซึ่งไม่รู้ว่าผลิตมาจากบริษัทเดียวกันหรือเปล่านะ แต่ว่าในนี้เขียนเลยว่าเป็นของ Rossmann นะ แล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยนะ จริงๆอ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเอ่อ รส Mango Geschmack หรือหมายถึงว่ากลิ่นหรือว่ารสชาติของมะม่วง แต่ แต่ทำไมเป้มีความรู้สึกว่ากลิ่นหรือว่ารสชาติเนี่ยคล้ายๆเสาวรสเลย ที่เป้กินนะทุกคนบอกเลยว่าเนี่ยตั้งแต่กินมาเนี่ยค่อนข้างดี หน้าตาก็สดชื่นขึ้น เอาตรงๆนะช่วงนี้เป้ทำงานหนักมากทุกคนแล้วก็แบบไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนอนเนี่ยวันหนึ่งไม่ถึง สองสาม ชั่วโมงเองด้วยนอนไม่หลับด้วยเหนื่อยด้วยกว่าจะได้นอนก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามแล้วแต่แล้วก็ ตีสี่ตีห้าตื่นอีกแล้วก็ไม่รู้จะตื่นขึ้นมาทำไมเหมือนกันนะ แต่ว่าก็เนี่ยแหละได้ได้เขาช่วยนะ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบดูดิ อันนี้กล้องสดของ iPhone นะคะ เออเนี่ยคือแบบไม่มีไม่มีปรับแอป ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นกล้องสดๆเลยกล้องหน้านะคะเนี่ยหน้าตาเป้ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน คือถามว่ามันดีเลิศเวอร์วังไหมกับหน้าเป้ก็ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็พอไปวัดไปวาได้อยู่พระไม่กลัวนะทุกคน หลังจากที่เป้กินคอลลาเจนตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมก็ ตอนเช้าก็กินกาแฟกาแฟอะไรตามภาษาเป้นั่นแหละแล้วก็ตบด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าของโรสมันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเป้กินของ ดี เอ็ม ซึ่งมันเหมือนกันแหละ เอาจริงๆแล้วมันทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวนี้เม็ดฟูของโรสมันเนี่ยวิตามินซีนะคะ ในส่วนของตัววิตามินซีเนี่ยรสชาติมันจะเป็นรสมะนาว ถ้าจำไม่ผิดของ ดี เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นรสส้มหรือไงนี่แหละ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ได้กินนานแล้ว เอาจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่ท้องตั้งแต่โอ้เป็นปีแล้วแหละ คือหยุดไปนานเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มกินใหม่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ตอนนี้เป้ก็ชงกินแบบเป็นเป็นแบบนี้เลยใส่ไป สองสาม เม็ด เพราะว่าด้วยร่างกายเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องการน้ำ แล้วเป้เป็นคนไม่กินน้ำเปล่าไงทุกคน เป้ก็แบบต้องให้มันมีรสชาติมีอะไรก็เลยเลือกหยิบวิตามินเม็ดฟูตัวนี้มากินนะคะ เม็ดฟูเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยกับที่เป้เคยทำคลิปวิดีโอหรือว่ารีวิวไป โอ้ยอันนี้มันแตกแล้ว เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้หย่อนลงน้ำเลยนะคะ พูดแล้วก็คอแห้ง จิบทั้งวันเป้อะ เพราะบางทีเราแบบขี้เกียจไง แล้วก็ในส่วนของครีมบำรุงต่างๆนะคะทุกคน จะสังเกตได้ว่าหน้าเป้ช่วงนี้สิวแบบขึ้นน้อยมาก ขนาดไม่ค่อยได้นอน แล้วก็รอบเดือนจะมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังแบบเออ ก็ยังได้อยู่นะทุกคน ริ้วรอยก็น้อยลง แต่ถามว่ามีไหมมีค่ะ เพราะว่าตัวเป้เองเกิดมาไม่เคยศัลยกรรมเลย ไม่เคยเข้าร้านเสริมสวย ไม่เคยเข้าร้านเพื่อที่จะฉีดนั่นนี่นู่น เพราะว่ากลัวค่ะ กลัวเข็ม ไม่ใช่ไม่อยากทำนะ อยากทำแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนกลัวเข็ม กลัวเจ็บ เออ คราวนี้ทุกคน เป้อยากจะบอกว่าตอนนี้ที่เป้ใช้อยู่นะคะ ด้วยอากาศที่นี่มันหนาวอย่างที่เป้บอกไปเมื่อกี้นี้ใช่ปะครีมบำรุงที่เป้ใช้นะคะ อาบน้ำเสร็จการอาบน้ำของเป้เนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือจะใช้ใช้สบู่ล้างหน้าสบู่เนี่ยไม่ได้ขายของตัวเองนะ แต่ว่าสบู่เนี่ยมันเป็นสบู่ที่เป้เคยทำขาย คือทำสบู่ขายใช่ปะแล้วพอมันเหลือน้อยลงเนี่ยก็ไม่ขายแล้วก็เก็บไว้ใช้เองเป็นปีแล้วแหละ อืม ก็ยังใช้ของตัวเองมาตลอดเลยค่ะ ในส่วนของสบู่ล้างหน้านะคะ แล้วพอล้างหน้าเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมทุกคน บางทีเป้ก็จะลงเซรั่มไปบ้างนิดหน่อยใช่ปะแล้วตัวนี้ค่ะเป็นครีมบำรุงที่เป้ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ เอาจริงๆครีมบำรุงตัวอื่นช่วงนี้ไม่ได้ใช้เลย ก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะนี่ ตัวนี้ค่ะเป็นนีเวียนะคะ ในนี้เขียนว่าเป็นนีเวียสำหรับครีมกลางวันนะ แต่ว่าเขาแอบมีผสมครีมกันแดดนิดนึงแค่สิบห้านะ คือตรงนี้ ตรงนี้ไปใช้มาค่อนข้างนานพอสมควรและเป็นเดือนจะสองเดือนแล้วแหละ อืม ก็ยังใช้ดีอยู่นะคะ แล้วก็เนื้อครีมเขาเป็นแบบนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนครีมบำรุงเลยทุกคนนี่ ผสมครีมกันแดดเนี่ยทาไปนะชุ่มชื่นมากทุกคนแบบทาลงหน้าคือแบบเห็นปะมันไม่มีผสมอะไรเลยนะ มันก็เป็นครีมบำรุงธรรมดา แต่แค่ว่าแบบมันผสมครีมกันแดดนิดนึง เออ พออันนี้เราเราทาลงไปแล้วนะคะ แป๊บนึงอะค่ะ ปล่อยให้เขาซึมลงหน้าก่อนใช่ไหมเป้ก็จะมาทับด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นครีมที่เป้ซื้อมาจาก ดี เอ็ม นะคะ ตรงนี้เขียนว่า บี บี นะ เนื้อครีมเขาเนี่ยก็จะมีผสมครีมกันแดดเหมือนกันนิดเดียวเหมือนกันค่ะ สิบห้า เองนะ แล้วเนื้อครีมเขาเป็นแบบนี้จ้า นี่สีแบบนี้คล้ายๆครีมรองพื้นแหละทุกคน บี บี ครีมรองพื้น โอ้ยนี่บีบเยอะโพด เนี่ยทาออกมาแล้วมันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน มันก็แบบไม่ ไม่วอกมากนะ เอาจริงๆก็โอเคอยู่นะ เออ นี่ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นปะ ไม่ได้ต่างเลยทุกคน ก็สีมันก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเป้ก็จะลงแป้งแต่งหน้าอะไรตามภาษาเป้เรื่อยไป แล้วระหว่างวันนะคะ ทุกคนเวลาเป้นวดใช่ปะเราก็มีการล้างมือเยอะอะไรเยอะใช่ปะเป้ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะครีมทามือ เอาจริงๆอ่ะครีมทาทามือยี่ห้อนี้ที่ซื้อจาก ดี เอ็ม อ่ะมันมีหลายกลิ่นหลายแบบเลยนะทุกคนแต่ว่าเอาสีไหนก็ได้เอามาใช้ อืม ก็ทามือตลอด แถมแขนแถมขาไปด้วยเลยอย่างเงี้ยบางทีก็ขี้เกียจทาครีมโลชั่นทาตัวอะไรอย่างงี้เนาะได้หยิบมาหลอดเดียวแล้วก็ทามันทั้งตัวนั่นแหละ เออ ก็ประมาณนี้นะ นี่แหละทุกคนวิธีการบำรุงตัวเองของเป้เองนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำคลิปวิดีโอนี้อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนเป้ไม่ได้มาขายของไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าใครที่อยู่ประเทศเยอรมันเนี่ยอยากให้ลองไปหาซื้อมาใช้ดูเผื่อจะจะถูกกับตัวเองหรือว่าเผื่อจะเป็นแบบเอ้ยอีกทางเลือกนึงเพราะว่าครีมเนี่ยค่อนข้างราคาถูกมากๆ ตัวเป้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ของแพงเท่าไหร่นะ อย่างที่เป้เคยพูดไปหลายๆคลิปวิดีโอเลย เพราะว่าเป้มองว่าครีมที่ประเทศเยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ยเขาราคาถูกแต่เขาดีจริงอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขาก็ดีแล้วก็หน้าเราใช้หน้าคนอื่นเป็นไม่รู้นะ แต่ว่าสำหรับหน้าเป้เนี่ยคือรับได้ทุกสถานการณ์จริงๆ คือหน้าด้านหรือเปล่าจ๊ะเออ ประมาณนี้นะคะ ลองดูนะทุกคนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวหน้า ผิวแห้ง มือแห้ง ผิวแตกลองหาซื้อ ของที่เป้แนะนำไปเนี่ยลองซื้อใช้ดูเผื่อมันจะดีนะ ในส่วนของ ปากแตกอย่างเงี้ยลิปสติกที่เป้ใช้ตอนนี้เป็นลิปมันนะคะ ทุกคนราคาแอบแรงนะอยู่ที่ห้าออยกว่าๆนะ คือแต่เขาเอาอยู่จริงสำหรับคนที่แบบเฮ้ยปากแตกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าปากแตกจากหน้าหนาวมันก็ช่วยได้ แต่ถ้าจะปากแตกจากตรงอื่นเราก็ช่วยไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าก็จะต้องทา แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยก็ทาด้วยนะคะทุกคนเออเพราะว่าตอนเช้า ก็ทาก่อนนอนก็ทามันจะทำให้ปากเราอะชุ่มชื่น อืม ของเป้เนี่ยเห็นป้าปากไม่ค่อยแตก อืม ก็เนี่ยแหละประมาณนี้ค่ะ ทุกคนหลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ แล้วก็อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน แล้วก็มันถูกด้วย แล้วก็หาซื้อง่ายด้วยสำหรับคนที่อยู่ประเทศเยอรมันหรือว่าอยู่ประเทศใกล้เคียงเนี่ยเป้คิดว่าเฮ้ยเราอยู่ในแหล่งที่เขาขายเครื่องสำอางถูกๆ แล้วก็ครีมอะไรต่างๆ มันดีอ่ะ อืม เราควรที่จะซื้อมาใช้ เพราะว่าบางทีเนี่ยมัน โอเคแหละ มันอาจจะไม่ถูกกับผิวหน้าอาเซียน หรือว่าอาจจะไม่ถูกกับผิวเรา แต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อมากๆเลยนะ ทุกคนก็ลองไปหาเลือกซื้อกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใครที่อยากให้เป้แนะนำผลิตภัณฑ์อะไร อยากให้ทำคลิปวิดีโออะไร อย่าลืมแนะนำหรือคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ หรือว่าใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอยู่แล้ว แล้วก็มันดี แล้วก็มันมีอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับเรื่องการบำรุงผิวหน้าผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ย แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ หรือคอมเมนต์มาคุยกันในใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ส่วนคนที่ขอให้เป้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องร้านนวดต่อเนี่ยก็ รอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเป้จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเค วันนี้เราก็จะขอตัวไปหาข้าวกินก่อนนะคะ ทุกคนเพิ่งเพิ่งนวดเสร็จเพิ่งเสร็จงานนะ โอเคจ้า เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า